บางครั้ง ความฝันก็พาใจเราเดินไกลเกินกว่าความจริง แต่บางครั้ง ความฝันก็เป็นแรงให้เราลุกขึ้นก้าวต่อ อยู่ที่ว่าเราจะวางใจอย่างไรกับมัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เสียงธรรมนำใจ ในคืนนี้ก่อนที่คุณจะนอน ขอเชิญวางเรื่องวุ่นวายของวันลงไว้ชั่วคราว แล้วเปิดใจมาฟังเรื่องราวของหลวงปู่จันทร์ ที่คืนนี้จะพาเราคุยถึงเรื่องความหวังและความฝัน หลวงปู่จันทร์เคยเล่าไว้เสมอว่า ตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็ก ชีวิตก็เต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ บางครั้งเจ็บป่วย ร่างกายไม่แข็งแรง บางครั้งก็เผชิญกับความยากจนของครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านก้าวต่อมาได้ ก็คือความหวังที่จะได้ช่วยเหลือแม่และพี่น้องให้พ้นจากความลำบาก ท่านเคยหวังว่าจะมีเงินทอง หวังจะค้าขายร่ำรวย เพื่อดูแลบ้านช่อง แต่สุดท้ายความฝันนั้นกลับไม่เป็นอย่างที่คิด การค้าขายที่เริ่มต้นด้วยความฝันว่าจะรุ่งเรือง ก็กลับกลายเป็นความล้มเหลว หลวงปู่ท่านจึงบอกกับศิษย์ภายหลังว่า ความฝันถ้าไปยึดถือมันมาก ก็จะพาให้เราทุกข์ แต่ถ้าเรามองมันเป็นเพียงเงา มันก็เป็นครูสอนใจเราได้ เมื่อความฝันด้านการค้าล้มลง หลวงปู่รู้สึกอึดอัด เห็นว่าชีวิตฆราวาสเต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแย่งชิง ความหวังที่เคยยึดกลับกลายเป็นความผิดหวัง แต่นั่นเองคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านตัดสินใจกลับมาสู่เส้นทางบวช และเริ่มหันมาเรียนรู้ความหวังที่แท้จริง คือการหาทางดับทุกข์ หลวงปู่จันทร์เคยกล่าวไว้ว่า ความหวังที่ไม่พาเราไปสู่ความสงบ ก็คือความฝันที่ยังหลงอยู่ แต่ความหวังที่จะพ้นทุกข์ นั่นแหละคือทางเดินของธรรมะ ในคำสอนของท่าน เรื่องความฝันกับความหวังจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องละทิ้งเสียทั้งหมด แต่ต้องเรียนรู้จะวางใจให้ถูก เช่นเดียวกับที่ท่านสอนเรื่องรู้ทันจิต ความฝันก็เหมือนความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ บางทีก็หวานหอม บางทีก็ชวนให้ใจไขว่คว้า แต่ถ้าเรามีสติรู้ทัน แค่เห็นว่ามันเกิด แล้วมันก็ดับ เราจะไม่ถูกความฝันครอบงำ หลวงปู่เปรียบว่า ความฝันก็เหมือนหมอกยามเช้า มันสวยงาม แต่ไม่เที่ยง พอแดดออกมันก็หายไป เหลือเพียงความจริงตรงหน้าให้เราเดินต่อ หลายครั้งที่หลวงปู่เล่าให้ศิษย์ฟังว่า ตอนท่านยังหนุ่ม บางทีหัวใจก็ใฝ่ฝันเหมือนคนทั่วไป ฝันอยากมีทรัพย์ ฝันอยากประสบความสำเร็จ แต่ทุกครั้งที่ความฝันพังทลาย มันก็เหมือนมีมือหนึ่งมาดึงท่านกลับเข้าสู่ความจริง ให้หันมาดูใจตัวเอง และนั่นเองเป็นจุดที่ทำให้ท่านค้นพบว่า เราที่ทุกข์ไม่ใช่เพราะฝันหายไป แต่เพราะเราไปยึดมั่นว่ามันต้องเป็นจริง ตรงนี้เองที่หลวงปู่มักโยงเข้าสู่คำสอนสำคัญ คืออริยสัจสี่ ทุกข์ ความผิดหวัง ความฝันที่ไม่เป็นจริง สมุทัย ความอยาก ความยึดติดกับฝันนั้น นิโรธ การดับทุกข์เมื่อเราปล่อยวางได้ มรรค การเดินด้วยสติ ไม่หลงในฝัน ไม่ทิ้งปัจจุบัน หลวงปู่สอนศิษย์เสมอว่า ความฝันไม่ได้ผิด แต่เราต้องไม่หลง ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้น ความหวังและความฝัน ถ้าเราใช้เป็น มันก็พาใจให้มีพลัง แต่ถ้าเราเผลอ เราก็ถูกมันลากไปสู่ความทุกข์ หลังจากที่หลวงปู่จันทร์ตัดสินใจกลับมาสู่เส้นทางบวช ท่านก็เหมือนคนที่เปลี่ยนความฝันใหม่ จากฝันทางโลกมาเป็นฝันทางธรรม แต่ความจริงที่ท่านสอนศิษย์เสมอคือ แม้ความฝันทางธรรม ถ้าเราไปยึดมันมากเกินไป ก็ยังเป็นเครื่องผูกมัดใจอยู่ดี ในช่วงที่ท่านได้ติดตามพระอาจารย์เสา และภายหลังได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่นนั้น หลวงปู่ก็มีความใฝ่ฝันเหมือนศิษย์หนุ่มทั่วไป อยากบรรลุธรรมไวๆ อยากได้ผลแห่งการภาวนาโดยเร็ว ท่านเคยสารภาพกับศิษย์รุ่มหลังว่า บางคืนเวลานั่งภาวนา ใจก็เต็มไปด้วยความหวังว่าจะเห็นนิมิต จะได้ผล จะถึงความสงบ แต่ยิ่งหวังใจก็ยิ่งฟุ้ง ยิ่งกระสับกระส่าย หลวงปู่เล่าว่า พระอาจารย์จึงเตือนว่า อย่าหวัง อย่าฝัน ให้นั่งรู้อยู่กับปัจจุบัน ความหวังเป็นเพียงเงา แต่ความจริงคือการรู้ตัว คำนั้นเป็นเหมือนน้ำเย็นสาดลงใจท่าน หลวงปู่จึงเริ่มหันมาเรียนรู้ว่า แม้ความฝันอยากพ้นทุกข์ ก็ต้องรู้จักวาง รู้จักกลับมาอยู่กับลมหายใจ และความรู้สึกตรงหน้า ในหลายครั้งที่หลวงปู่ภาวนา ท่านเจอนิมิตต่างๆ บ้างเห็นภาพสวยงาม บ้างเห็นสิ่งน่ากลัว แต่แทนที่จะหลงตามไป ท่านกลับฝึกใจให้ดูผู้เห็น ไม่ใช่สิ่งที่เห็น และตรงนี้เองที่หลวงปู่ย้ำกับศิษย์เสมอว่า นิมิตก็เหมือนความฝัน มันจริงในขณะนั้น แต่ไม่ใช่ของจริงที่แท้ เมื่อฝึกเช่นนี้ไปนานๆ ใจของหลวงปู่ก็เริ่มสงบ ไม่หวังมากเกินไป แต่ใช้ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาเป็นครูสอนใจ หลวงปู่เคยเปรียบว่า ความหวังเหมือนเปลวไฟ มันให้แสงสว่าง แต่ถ้าไปจับก็ร้อน ถ้าใช้อย่างรู้เท่าทัน มันก็ช่วยส่องทาง แต่ถ้าเผลอมันก็เผาใจเรา เมื่อเวลาผ่านไป หลวงปู่ก็ได้รับหน้าที่สำคัญ คือการกลับมาพัฒนาพระศาสนาที่เมืองนครพนม งานมาก หน้าที่มาก ผู้คนมาก ความหวังของญาติโยมก็ทุ่มลงที่ท่าน หลายคนหวังว่าท่านจะสร้างวัดใหญ่ จะพัฒนาการศึกษา จะช่วยให้บ้านเมืองสงบเจริญ หลวงปู่ก็รับทั้งหมดด้วยใจสงบ แต่ในใจลึกๆ ท่านสอนตนเองเสมอว่า อย่าหลงในความหวังของคน อย่าหลงในความฝันของเรา ให้ทำเท่าที่ควรด้วยใจที่ปล่อยวาง ท่านยังเตือนศิษย์ที่มักจะบ่นว่า ฝันไม่เป็นจริงว่า ฝันที่ไม่จริงก็เป็นครูสอนเราว่าอะไรที่ไม่เที่ยง แต่ถ้าเราไม่เห็นคุณค่า มันก็แค่ความผิดหวัง บางครั้งหลวงปู่ก็เล่าเรื่องชีวิตตนเองให้ศิษย์ฟัง ว่าตอนยังเป็นเณร เคยฝันรวย อยากช่วยแม่ แต่พอความฝันนั้นล้ม ก็ทำให้เห็นทุกข์อย่างแจ้งชัด จนใจอยากหาทางพ้นทุกข์จริงๆ นั่นแหละเป็นของขวัญจากความฝันที่ล้มเหลว ท่านมักสรุปสั้นๆว่า ถ้าไม่มีฝันที่พัง ก็คงไม่เห็นธรรมที่จริง ศิษย์ที่ได้ฟังก็รู้สึกเบาใจ เพราะเข้าใจว่าความผิดหวังในชีวิตไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นประตูที่เปิดให้เราเห็นทางใหม่ หลวงปู่ยังโยงเรื่องนี้กับการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ท่านว่าทุกความหวังที่เกิดขึ้นในใจก็เหมือนลมหายใจเข้าออก ให้เรารู้ทัน แค่รู้ว่ามี ไม่ต้องไปผลักไส ไม่ต้องไปคว้า ให้มันเกิด แล้วมันก็ดับไปเอง โอวาทที่ลูกศิษย์หลายคนยังจำได้คือ อย่าผลักไสความคิด อย่าไปต่อสู้กับมัน แค่รู้ว่ามันมา แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนน้ำในแก้วที่นิ่งอยู่ ลมพัดมาก็ไหวบ้าง แต่ไม่หกหาย และนี่เองทำให้ศิษย์เข้าใจว่า ความหวังความฝันก็เป็นเพียงอาการของใจ เป็นเพียงคลื่นที่มากระทบน้ำ แต่ใจที่นิ่งจริงๆ ยังอยู่ตรงนั้น เมื่อเวลาผ่านไป หลวงปู่ก็เป็นที่พึ่งของทั้งพระและฆราวาสมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนมากราบไหว้เพื่อขอพร ขอความหวังจากท่าน บางคนหวังให้หายเจ็บป่วย บางคนหวังให้ค้าขายดี บางคนหวังให้ลูกสอบได้ หลวงปู่ก็ไม่เคยปฏิเสธ แต่ทุกครั้งที่ให้พร ท่านจะลงท้ายด้วยการสอนว่า แท้จริงแล้ว ความหวังที่มั่นคงที่สุด อยู่ที่ใจที่ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม นี่เป็นคำที่จับใจคนฟัง เพราะทำให้เข้าใจว่า ต่อให้ได้ตามที่หวังก็ยังไม่พ้นจากการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าใจมั่นคงวางเบา ก็ไม่ทุกข์แม้ความหวังจะดับไป เมื่อหลวงปู่จันทร์ก้าวเข้าสู่วัยชรา แม้ร่างกายจะอ่อนแรงลง แต่ใจของท่านกลับสงบนิ่ง ยิ่งมีศิษย์มากขึ้นเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งต้องเผชิญกับความหวังและความฝันของผู้คนที่หลั่งไหลมาหา บางคนมาหาท่าน เพราะหมดหวังในชีวิต บางคนมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝัน แต่ก็เจ็บปวดกับการไม่สมหวัง หลวงปู่ก็จะนั่งฟังอย่างสงบ แล้วเอ่ยถ้อยคำช้าๆว่า ความหวังของโยมไม่ใช่สิ่งผิด แต่ต้องรู้จักใช้ อย่าปล่อยให้ความฝันครอบงำจิต ถ้าใช้เป็นมันจะเป็นเพียงแรงพาให้เดิน แต่ถ้าใช้ผิดมันจะเป็นโซ่ตรวนลาก